สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆ YouTube นะครับ ชาว YouTube นี้ผมพามาดู ซีลล้อหน้านะครับของ เอ็ม หกสิบ นะครับ งานก็ มีตลอดนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ บางทีผมก็ทำไปแล้ว ผมก็ ไม่ได้ถ่ายให้ลงอีกดูให้อีกนะครับ อันนี้ก็อยากถ่ายดูนะครับ นี่ซีลล้อหน้านะครับ เอ็ม หกสิบ ตัวนี้ก็ซีลนะครับของแท้นะครับ การประกอบถอดก็น่าจะไม่ยากนะครับ ก็คือ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ไปเลย นี่ครับ แล้วก็ ตีซีลเข้าไปอย่างนี้นะครับ คือรุ่น M จะตีซีล ในเข้านอกนะครับ แต่รุ่น L คือจะตี ถ้าตีเข้านะครับ ก็คือตีจากฝั่งข้างนอกนะครับ ถ้ารุ่น L คือ คือจะจะตีเข้าจากฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือประกอบ ถ้าเราตีซีลไปก่อน รุ่น หกสิบ นะครับ ถ้าเราตีซีลไปก่อน ถ้าเราตีซีลแบบนี้นะครับ คือตีซีลเข้าไปก่อนปุ๊บ เวลาเราจะยัดใส่ตัวนี้นะครับ เนี่ยซีลก็จะโผล่อย่างนี้นะครับ คือ ต้องใส่ตัวนี้ก่อน หาดูลายให้มันตรงนะครับ แล้วก็ตีซีลเข้าไปแบบนี้นะครับ ฝั่งทองเหลืองอยู่นอกนะครับ ตีเข้าไปนี่เลย พอตีเข้าปุ๊บ ก็ลูกปืนตัวใหญ่ตัวนี้ ตีอัดไปเลยนะครับ แต่รุ่น หกสิบ ก็จะมีแผ่นชิม แผ่นชิมอยู่ ตัวไหนเนาะเดี๋ยว เนี่ยครับ ก็จะมีแผ่นชิมตัวนี้รองลูกปืนตัวนี้อีกนะครับ แผ่นชิมแล้วก็ตีลูกปืนตัวนี้เข้าไป แล้วก็ใส่เฟือง ตัวนี้นะครับ ใส่เฟืองตัวนี้เสร็จแล้วก็จะมีกิ๊บล็อกตัวนี้ มาล็อก กิ๊บล็อกก็จะมาล็อก ไว้ใส่กิ๊บล็อกก่อนนะครับกิ๊บล็อก อยู่อันนี้แล้วก็ใส่เฟืองตัวนี้ ตีซีลเข้าไป แล้วก็ตีลูกปืนตัวนี้เข้าไป แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกตัวนี้ให้มันได้แล้วก็ใส่เฟืองตัวใหญ่เข้าไป แล้วก็จะมีลูกปืนตัวนี้นะครับเนี่ยลูกปืนปลายเพลาเนี่ยแตก พอดีลูกค้าก็ กำลังวิ่งไปซื้อนะครับ ส่วนมากรุ่น M ก็จะเป็น ลูกปืนแตกเพลามันถึงจะเหวี่ยง เพลามันเหวี่ยงนะครับ คือถ้าซีลตัวนี้รั่วก็ถ้ารุ่น เอ็ม ก็ผมอยากให้รื้อเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะบางทีเราก็ได้รื้อลูกดูลูกปืนด้วย เพราะถ้าน้ำมัน น้ำมันมันเพลามันอยู่ระดับนี้ใช่ไหมครับ คือน้ำมันชุดนี้ ถ้ามันซึมออกหมด น้ำมันก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ แล้วตรงกลางตัวนี้จะไม่มีอะไรเลี้ยง ลูกปืนก็จะแตก พวกซีลเราก็ ดูดีๆครับ ซีลเรากับซีลเพลาตั้งครับ ถ้ามันรั่วซึมก็ ดูน้ำมันเรื่อยๆนะครับ ส่วนคันนี้ก็ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า นะครับ น่าจะอีกไม่นานน่าจะได้เปลี่ยนคลัตช์ให้ดูนะครับ เพราะคลัตช์ก็ยันแล้วนะครับ ลูกค้า ปลูกอ้อย คีบอ้อยนะครับ คันนี้ หกสิบ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่รื้อเครื่องไว้อีกคันหนึ่งยังไม่ได้ไปประกอบเลยนะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ถ้า มีอะไรดีๆผมก็จะถ่ายให้ดูครับ ซ่อมรถทั่วไปแล้วครับ ตามภาษา ก็ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ